สบายดีพี่น้องปองปาย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yub Avern ตามเดิมตามเคย สำหรับวิดีโอนี้ ข้อยก็จะมาเว้าเกี่ยวกับ ช่องทีวีไทยที่คนลาวเฮามักเบิ่งมักติดตามหลายที่สุด ตั้งแต่สมัยก่อนฮอดปัจจุบันนี้เนาะพี่น้องเนาะ รวมก็มีสี่ช่อง สี่ช่องทีวีไทยที่คนลาวเฮามักเบิ่งมักฟัง ข้อยจะมาจัดอันดับแต่อันดับที่สี่ลงมาฮอดอันดับที่หนึ่งเนาะพี่น้อง เอาเนาะก่อนที่จะไปฟังก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อมีคลิปใหม่ๆก็จะได้บ่พลาดได้ชมอีกเนาะพี่น้อง และก็ ผู้ที่ติดตามแล้วก็ ต้องขอบมุกขอบใจเนาะที่เข้ามาให้กำลังใจมาตลอดเนาะพี่น้องเนาะเอาเนาะโอเค สำหรับช่องที่ อยู่ในอันดับที่สี่นั่นก็คือช่องวันสามสิบเอ็ด ช่องวันสามสิบเอ็ดเป็นช่องที่มี หลากหลายรายการเนาะพี่น้องเนาะ เช่นว่า หนัง ละคร เพลงเนาะ แล้วก็มีการฮ้องเพลงต่างๆอีกเนาะมีหลากหลายเนาะนับบ่ถ้วนเนาะพี่น้องเนาะ ในช่องวันสามสิบเอ็ดนี้บ่จักช่องข่าว เนาะ คันสิเว้าก็หลายเนาะเว้าบ่ได้เนาะพี่น้องมันหลายเนาะในช่องวันสามสิบเอ็ดนี้จะจัดอยู่ในอันดับ ที่สี่เนาะที่คนลาวเฮามัก เบิ่งมักติดตาม เนาะจะเป็นแบบนั้นเนาะแล้วก็ต่อมา อ่าอันดับที่สามเนาะช่องอันดับที่สามนั่นก็คือช่อง Workpoint เนาะพี่น้องเนาะช่อง Workpoint ช่องนี้ก็เป็นช่องที่ มีหลากหลายรายการคือกันเนาะพี่น้อง ช่องนี้นี่คนลาวเฮาก็มักเบิ่งมักติดตามเพราะว่าเป็นช่องที่มี อ่าการตลกเฮฮาฮ้องเพลงประกวดฮ้องเพลง และก็อื่นๆอีกเนาะ นับบ่ถ้วนคือกันมันมีหลายรายการในช่องนี้เนาะ ที่คนลาวเฮามักเบิ่งมักติดตาม หลายที่สุด เนาะ อยู่ในช่อง Workpoint เนาะพี่น้องเนาะจะจัดอยู่ในอันดับที่ สามเนาะพี่น้อง แล้วก็ต่อมาช่อง อันดับที่สองที่คนลาวเฮามัก ที่สุด คนลาวเฮาแต่สมัยก่อนเลยนะสิเว้าเริ่มแล้วฮอดปัจจุบันนี้ นั่นก็คือช่องสามเนาะ ช่องสาม เป็นช่องที่มีแบบ ส่วนหลายจุดหลักๆก็คือ หนังหรือว่าละครเนาะ ช่องสาม ที่คนลาวเฮามักติดตามหลายที่สุด เพราะว่าในช่องสามนี่จะเป็น อ่าละคร ที่ดังๆนั่นแหละในช่องสามเขาจะเอาลง YouTube เนาะคนลาวเฮาก็เบิ่งติดตามในโทรทัศน์หรือว่า YouTube นั่นแหละเนาะ หลายเนาะคนเฮาคนลาวเฮาที่เบิ่งที่ติดตาม ในปัจจุบันนี้แฮ่งหลายเนาะเพราะว่ามีหลากหลายรายการบ่ว่ามวย บ่ว่าฮ้องเพลงคอนเสิร์ต เนาะก็มีหลายรายการนะที่เว้าบ่ได้เนาะมันหลายเนาะพี่น้องเนาะเว้าบ่ถ้วนเนาะในช่องสามที่คนลาวเฮามักเนาะ แล้วก็สุดท้ายเนาะที่คนลาวเฮามักที่สุด ช่องทีวีไทยที่คนลาวเฮาเฮามักที่สุดนั่นก็คือช่องเจ็ดเนาะ ช่องเจ็ด ช่องเจ็ดสี่เนาะ ที่คนลาวเฮามักเบิ่งมักติดตามเนาะ ข้อยตั้งแต่น้อยนี่ เขาแบบอยู่บ้านข้อยยังบ่ทันมีแบบ โทรทัศน์สมัยนั้นนะ มีแต่ซีดีนะแต่ว่าเขาเปิดเขาเบิ่งอยู่ลงอยู่เมืองนั่นแหละ เพราะว่าอยู่บ้านหั้นบ่มีสัญญาณเนาะบ่มีโทรทัศน์ให้เบิ่งได้เนาะ ก็เลยเบิ่งแต่ซีดีอยู่บ้านแต่ว่าลงอยู่เมืองหั้น ได้ไปเบิ่งโทรทัศน์อยู่เมือง ทำอิฐก็เบิ่งช่องเจ็ดนั่นแหละเพราะเพราะว่ามีหนังในช่องเจ็ด หนังในช่องเจ็ดก็ มีหลากหลายเนาะ ก็คนลาวเฮาอยู่ในเมืองหรือว่า ทั่วประเทศลาวก็มักเบิ่งช่องเจ็ดเนาะ เพราะว่ามีหนังที่ม่วนๆ เนาะ มี มวยอีกในช่องเจ็ดนี่เขามักเบิ่งนี่ ก็มี อื่นๆอีกเนาะมีหลากหลายเนาะบ่ว่าข่าวอันนี้อันนั้นเขาก็เบิ่งคือกันเนาะ มันเป็นทางช่องเจ็ดนี่ก็หลาย หลายรายการเนาะที่ คนลาวเฮามักเบิ่งเพราะฉะนั้นเฮ็ดให้เขาติดตามหลายเขาเบิ่งหลายเนาะ ในช่องเจ็ดนี้ เนาะ โดยเฉพาะก็ คันสิเว้าเกี่ยวกับเรื่องละครหนังนี่ก็แม่น ช่องเจ็ดกับช่องสามเนาะทีวีทีวีช่องเจ็ดกับช่องสามเนาะที่ คนลาวเฮามักเบิ่งที่สุด ในปัจจุบันนี้เนาะ ตามที่ข้อยเห็น เนาะจะเป็นแบบนั้นเนาะเพราะว่าเคยอยู่ อันนั้นอยู่ลาวอะนะ เขาก็เปิดเบิ่งแต่ช่องสามช่องเจ็ดช่องสามช่องเจ็ดเพราะว่ามีหนังเด้ เขาเบิ่งแต่ช่องสามช่องเจ็ดสมมุติช่องเจ็ดกำลังโฆษณาเนี่ยเขาไปเปลี่ยนเบิ่งช่องสามอีก ช่องสามโฆษณาไปเบิ่งช่องเจ็ดอีกบางที อ่าบุคคลใดที่แบบเขาติดหนังในเรื่องนั้นเนี่ยเขาจะเบิ่งตลอดเลยเนาะบ่ให้ขาดเนาะเบิ่ง ต่อต่อต่อเลยเนาะ ถ้าสมมุติเราขาดเราบ่ได้เบิ่งมื้อใดมื้อหนึ่งมันจะ บ่เข้าเรื่องนะเราเบิ่งเนาะจะเป็นแบบนั้นเนาะ คนลาวเฮาเขาก็มักเบิ่งเนาะจะเป็นแบบนั้นเนาะ เนาะ ช่องทีวีไทยที่ข้อยเว้ามาหั้น รวมก็มีสี่ช่องที่คนลาวเฮามักเบิ่งหลายที่สุด เนาะแต่ว่าในปัจจุบันนี้ช่องวันสามสิบเอ็ดก็มีหลายหนัง หลายละครที่คนลาวเฮามักคือกันเนาะ เนาะ สองพันสามสิบเอ็ด ก็เริ่มหลายแล้วคนเฮาคนลาวเฮาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะสิมาเว้าเกี่ยวกับ ช่องทีวีไทยเนาะมาจัดอันดับ ในช่องทีวีไทยก็จะจบลงเพียงเท่านี้เนาะเอาเนาะขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชม